มาก็
ยามมื้อเช้าครับพาหลานมาหน้า
ไปแล้วรถติดแล้ว
ก็เปลี่ยนเกียร์ใหม่ไม่ได้เหรอ
ถอนหลังถอนเหยียบข้างหลังเหยียบข้างหลัง
เหยียบเกียร์ขึ้นเหยียบเกียร์ขึ้น
เออไปอีก อ๋ออ๋อไปไป
ทางมาหน้ากับบ่ธรรมดาปานใดเด้ครับ
เบาเบาเบาทางแม่ตกกันกันกัน
เออพาหลานมาหน้าครับกับมนตา เออยามมื้อเช้าครับ โอ้ทางกับบ่ ทางกับบ่ถือว่าขี้ไล่ดอกครับ เอาเล้ง
โอ้ มันกี่ไรตีรถทาง
เออ
งานกันเด็ก
รถติดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดเดียว
ไป
ทำไงล่ะจะไหวล่ะ เออ
ไหว
เออ นะ
ทำผู้ขึ้นมาเลย
เออไปเถอะ ไปให้มันรอดก่อน โอ้ทางมาได้ไหมครับ เออบ่ธรรมดาละมือเนี่ย ได้ก็บ่เป็นหยังครับ ฝนฟ้าดีมันก็ธรรมดาละบ่ เอ่อยากปานใดดอกเข้าไปได้มาได้อยู่ก็ ถือว่าเฮาก็ พูดนะ น้ำฟงพักๆเลย เออ เอา
โอ้เพียงเบิด
มนตาทำไมไม่ลงข้างนั้นล่ะลงลึกๆนะ
โอ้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  ไป
เออ
ไปแล้วบอก
เอา เออ คุณ ไงครบ เออ เฮ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย ฮะ โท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  เออ เมื่อยแอเลยอ่ะ เออ ชีวิตคนอีสานเฮาครับ จืนดีก็แรง แต่หน้าแถวนี้ก็
มาเตะ
ยังบ่ทันเฮ็ดแล้วเด้อครับเพราะว่าฝนมันเพิ่งมาครับ
เอิ้นไอ้เอิ้นเอิ้นเอิ้น
เออ ฝนมันเพิ่ง
เอิ้นไอ้เอิ้นไอ้
เออ มามา โอ้
ยกบุญ ไอ้หยัง อยู่รถไว้แน่ ไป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  มันอยู่รถไว้แน่สองคน เอาหนึ่งสองสามเออ เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย มาพูดเพื่อนไปเลย เอ้ย
ธรรมดาธรรมดา
ว่าล่างนะค่ะ ไปเถอะ
เออไม่เป็นไร อ่ะลุยมนตา เออ
เออเดี๋ยวแม่เขาหัวเด้อ
เออ เมืองถนนครับ
โอ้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 แม่
ไปย่างเดียวร้านก็ได้เอาไป
แม่แม่ เออ
โอ้
โอ้
ลุยดีแท้ครับถนนครับเออ ผู้ใดเด้ออยากสิ เอ่อขี่รถลุยๆครับเอ่อมาทางนี้ครับเนี่ย
เออ
เออเออ พี่ละมาทางหน้าของมนตาพี่ละ เอา ที่สายโหดสายลุยครับ เอาเบรกสักนิดหนึ่งที่มนตา เออเอา จะมานั่ง
เออ เออ โอ้ยแม่จะบดตุดลง
เอา
เอาไปเลย
มาพุ่นละเบิดครอบครัวเนี่ยพี่น้องครับ
แม่กระจายดูไว้
เออเอาไปได้ไปเลย
ครับ
มาหน้ากับมีได้ได้อยู่ครับเนี่ย เมืองนอใหม่ เกือบเต็มรถครับหักบ่กี่นอดอก
อาดูไว้
เออ ได้หลายครับ เออแนวกินง่ายลูกนะครับได้ปูตัวเดียว เนี่ย ได้ปูตัวเดียว ที่ปูตัวเดียวก็เพราะกะอิ่มครับมดตาเนี่ยเพราะยาก เอออยู่ง่ายกินง่าย ไปโอ้ เป็นไงมนตาชอบไหม ชอบไหม ทำไมไม่พูดอ่ะ
ครับ
เออชอบเพราะว่าชอบตัว เราไม่ได้เป็นใบ้ แต่เป็นงึกหัวอย่างเดียวครับผมตัว เนี่ย นี่ก็มาถึงทางที่ เอ่อลูก ทางดีแล้วล่ะครับเนี่ยทางคอนกรีตแล้ว เอา เออเร่งๆสักหน่อย พูดโอ้ เก่งกว่ายาครับ
อีกหน่อยสี่ขวบ
เออ แต่หันยานี่
สี่ขวบเอ้ย
มกล้าชี้เลยครับเนี่ยยังไง แต่อันนี้เด็กน้อยสี่ขวบนี่ชี้เลย <laughs> สิหูจักเจ็บจะปวดบ่ เออแต่ก็บ่เคยลงถนนจะแค่หรอกครับ แต่ก็ไปใส่มาใส่ก็ บ่กล้าให้ไปไปผู้เดียวหรอกครับก็โดยความระมัดระวังแหละครับโดยความห่วงเนาะ เขาอยากขี่ก็ให้ขี่แต่ เดี๋ยวนี้ก็ รถแต่ละคันนี่ถอดกุญแจออกเบิด เนี่ย ย่านลอยขี่
ครับ
ลูกผมก็ขับเป็นลูกตากับแม่
ไม่เจอแล้ว รอยที่
แม่
ครับผม
ลูกผมขับเป็นขับรถเป็น
เออ
ครับ
น้องตาก็ขับรถเป็น
ครับ
ลูกผมขับรถน้องตาขับรถ
ครับ
สองคน
สองคนเลยไหนสองสองแบบไหนโอ้เก่งมาก
เออ
ที่จัดมาสองโอ้ยไหวไหวไหวที่เขา ไอ้เป่าปลา แม่ดูดมาเลย
นี่อยู่เอ่อช่วงเอ่อโน้นตะกัวนะครับ ตรงโน้นตะกัว เขาเจ้าก็ปลูกของอยู่ของกินหลายเรื่องครับ ว่าเป็นสวน หน้าก็กำลังเริ่มลงเฮ็ดครับ เอ่อผู้ว่านก็ เอ่อว่านหลายแล้วล่ะเอ่อผู้ว่านหลายแล้วก็มี นี่ ผู้ว่านหลายก็มี มันกำลัง อันนั้นเพิ่นกำลังสีดำครับ กำลัง โอ้น อ่ะ คุณประคองครับ เอ่อปั้น หน้าเพื่อสีดำล่ะเพราะว่าเพิ่นไม่กล้า เอ่อหน้าติดหอยก็ธรรมดาครับเพราะเฮ็ดตอนใดช่วงใดก็ได้หรอก เอ่อเพราะว่ามันก็จะได้ เอ่อแต่
เอาระวังระวังเบาๆเย็นเลย
ธงนี่นะครับธงนี่บ่บ่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าว่านแล้ว
อีปูอีปู
ว่านแล้วดิน
เล็กไม่เอา
ดินบ่นวล
ระวังระวัง
ว่านแล้วดินบ่นวลมันก็เลยบ่ เขาเลยบ่เกิดครับ พี่น้องเฮาครับมื้อนี้ผม
โอ้
ขออนุญาตถ่ายยาวๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ ยามมื้อเช้าชีวิตของ ชาวไร่ชาวนาเฮาบ่ได้
เอาไอ้ดำมาตีลูก้
โอ
ไอ้ไอ้เพิ่นมานั่นดำมาเตียสีดำมาตีน่ะ
ปลูกไผ่ถุง เออ
มองกล้าไป
เออ
ขอเห็น
โอ้กำลังดีกำลังดี <laughs> ไปไป ครับ ครับ <laughs> น้ำกำลังล้นห้วยครับ
เห็น
เออ
เล็ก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 
ผมดูลำห้วยหนองเอียนครับน้ำก็มันล้นห้วยโอ้
นี่ละ
พี่น้องครับ
ตามด้วยพี่ละ
เอออันนี้ทางบน ลำห้วยหนองเอียนตอนบน มีบัว บัวก็งามครับ นี่เป็นช่วงล่างครับตอนล่าง ฝ่ายลาดสามัคคีครับ นี่ บรรยากาศชีวิตท่องให้ท่องหน้าครับ ยามมื้อเช้าเฮามากก็ เอ่อเนี่ยก็ดีคือกันเฮาบ่ มาแบบนี้ก็ เฮาก็ได้อยู่แต่บ้านนะครับอยู่แต่บ้านแต่เฮียนทงไห้ทงหน้าเป็นจังไดน้อพี่น้องเฮาก็ เอ่อถามเฮานะครับเอาพี่น้องเฮาเบิ่ง ในเฟซใน YouTube เอาครับเอ่อเพราะว่าผมก็ เอ่อไปลงช่อง YouTube ก็ช่องของมนตราพาเพลินครับเอ่อขอฝากพี่น้องเฮาติดตามแน่ เอ่อเพื่อมีอันใดดีๆเพื่อเป็นประโยชน์เพราะแก่พี่แก่น้องเฮากับไทยพี่น้องเฮาได้เบิ่งเพื่อมีความสุขนั่นแหละครับ อ้าวดังนั้นมื้อนี้นะครับถ่ายแบบชีวิตบ้านๆ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับปู่กับหลานกับย่าครับมีโอกาสมาหน้าก็เลยถ่ายพี่น้องเฮาได้เบิ่ง มาเอาหน่อไม้ครับมาปิดทางหน้านะครับว่าสิมาหาปู่ล่ะได้ตัวเดียว ขอบคุณพี่น้องผู้เปิดเบิ่งครับได้เป็นเศรษฐีมีเงินล้านครับผม
มนตามนตาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย